สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุงอิงนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคนนะครับผม แล้วก็ เอฟ ซี ตุกปาครับ วันนี้สายนิดหนึ่งครับพอดีตื่นเช้ามา วุ่นวายยุ่งกับเด็กๆนะครับ และก็คลิปก็ไม่ได้ถ่ายนะช่วยปานางตับนู่นตับนี้นะครับ ก็นี่ก็ ใต้บรรยากาศนะครับ นู่นบาวอีสานเราก็ยังนอนอยู่ ลุงเดียเดินไม่ก็ได้ครับตรงนี้ พอบนรถเขาเห็นปุ๊บเขาจะร้องโวยวายครับ ลุงเดียว่าเด็กน้อยต้องจองลุงเดียอยู่แน่ จ่ายจริงๆนะปูน ปูนไม่ทันขาดคำ นี่ เด็กน้อยมายืนจ้องอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อน นะ วันนี้ก็ยุ่งนะไม่ทันเสร็จงานนะ ไม่ต้อง อ่า ดูมันกลับดู อ่า อยู่นี่แหละมันสบายแล้วไม่ต้องไปมั่ว นะ ยังไม่ถึงเวลากินข้าวกินยา รออีกแป๊บก่อน ให้เขาเสร็จงานก่อน เข้าใจนะ รู้เรื่องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอลุงเดียลุกขึ้นก็ร้องโวยวายดังเตือนครับ คืออยากออกนี่ถ้าเปิด เปิดปุ๊บกระโดดทันทีครับผม ข้านี่ไม่น่าเพิ่งมาเจ็บนะครับผมไม่น่าเออคือว่าไม่ใช่ว่าเจ็บไม่น่าเพิ่งมา มา บิดพิดรูปนะครับ เพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้วนะครับ เขาไม่มีอาการเจ็บเลยเลยนะครับเดี๋ยวลุงเดียเปิดให้ดูครับ อ่า ปั๊บอืมเห็นไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูดูอืม อ่าดูนี่นี่อ่าดู อืม <laughs> ดูดู ดูถึงแล้วมันจะเจ็บตรงไหนครับผมแล้วมันจะเจ็บตรงไหน เอฟ ซี ดูกันเอาเอง อ่า อันนี้ก็โอ้โห แดดแยงก้นแล้วยังไม่ลงจากที่นอน ไอ้โตงครับ อืม เนี่ย เนี่ยเนี่ยดูดูดูมันกัดอ่า เดินโอ้โห เกี่ยวคมกัน <laughs> มันจะทนอะไรนักหนา นู่นปอเอกเอา รถไปล้างไปใต้มันเครื่องนะครับ รถตู้ล้างจานะครับเช้าเช้า ก็เลยไปเช้าครับผมไม่ใช่ว่าเช้าเช้านะ เช้าเช้าครับเด็กล้างรถมันกำลังดี ยังมีแรงครับยังไม่ทันหมดแรง แต่ไปสายๆบ่ายๆเด็กๆหมดแรงครับ ต้องไปเช้าๆครับ เทคนิคในการไปพารถไปล้างคาแค่ อืม ไปข้าวไปก่อนไป เห็นไหมครับพวกเมสซี่อ่า ตึ๊บ เดี๋ยวก่อนก็ยังไม่ใช่ตุลานะ เออ แรงได้แรงอะไรอ่ะฮะ นี่ผู้ป่วยนอกจริงครับ อืม ป่วยการเมืองหรือว่าเพื่อ เห็นไหมกับตาเขาให้แล้วนะครับ เอฟ ซี ดูนะ นี่ครับ ตาเขาที่ว่าสี่คนนะครับเป็นเก้าคนนะครับไม่มีแล้วนะครับ วันนี้จ้างก็เรื่อยเลย เดี๋ยว เดี๋ยว มันเกิดมามีบุญ มันเกิดมามีบุญ นานนานนานหู้ดีหู้ดี แต่ทางซ้ำครับผมยอมรับ เส้นรูเกินครับ ต่างดีดีต่าง ดุกดิก ต่างบุญรอด สุด สุดสุด ไม่ใช่สุดกับความเส้นรู้นะ สุดกับความดื้อ มัดรวมกันไม่ได้กับหัวเจ้า มึนตั้งแต่หัวเจ้าลงเดียว โดนดีดีดื้อไปจนมึนเลยครับตอนเช้า เช้ามืดเลย พอเช้าเช้านะครับตึงรถมันมาพอรถมาพอลุงเดียปล่อยปุ๊บ วิ่งข้ามนุ่นไปมาไปมานะครับ แล้วเรียกก็ไม่กลับวันนี้ดื้อครับ ต้องเดินไปตามทุ่งนาครับพอดี มีคนมาแถวห้ากุดอะไรนะ ที่กองขี้ควายเลยว่าลุงเดีย เอฟ ซี ดูตั้งแต่เมื่อวันนั้นนะมันกุดจีอะไรนะ มันวิ่งตามก็ไปไปเรื่อยไปเรื่อยครับเรียกก็ไม่กลับ โน่นก็เลย กักบริเวณใช่เลย เอามาเจอไอ้นอนี่ครับนักเข้าไปเลย นะ ดื้อไหม ดู ดูตา อ้ายเลยอะตา อ้ายยัง อืม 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 นั่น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  เออไม่ต้องโวยวายดูเห็นไหมพออ่าอ่าอ่าเห็นไหมกับพี่ตีอ่านั่นนั่น พอไม่ได้ดังใจ อ่า เนี่ยจองเนี่ยกับนั่นลุงเดียปิดหมดหมดแล้วนะไม่งั้นก็รอดได้หมดกับเพราะว่า จังปะนางตีห้างไว้นิดนึงครับซึ่งเขาแย่วัวออกมาได้อ่าเห็นไหมครับ ออกไปทำอะไรอ่ะจะออกไปทำอะไร อ่ะไม่ถึงเวลากันเดี๋ยว อืมแต่ละเนาะ อันนี้ก็แบ ทำไมอ่ะ อืม มา มากลับมาหานายก่อน ไหน พอบอกเธอมือไม่ว่าง เออเดี๋ยวแป๊บเดียว อืม อืม อืมดู เอา อืม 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 อืมต้องแยกครับผม ไม่แยกไม่ได้ครับไอ้ตัวนี้ ไม่ได้กิน อืม อืม คนละสามกำครับเจ้าเจ้า พอ ลุงโทนไม่ว่างนะครับจดรายการ จดรายการอยู่ หายรองไปเลยครับทีนี้ นี่เด็กขี้ดื้อก่อนครับนี่บุญรอดก่อน เดี๋ยวโวยวายอีกแน่ โอ้ จ้าจ้านั่นนั่นนั่นแอบซ่อง ก็เห็นลุงเดียเดินอ้อมเข้ามาทางหลังบ้านครับผม มาแอบซ่องมาทางหน้าต่างเลย เดี๋ยวก่อน อ่า คือต้องให้กอกจากกอกหลังจากที่เตรียมยาได้เขาเสร็จแล้วครับไม่งั้นบุญไหว มีแดดแล้วนะครับเดี๋ยวพาดีๆเข้ารมก่อน วันนี้ไม่ต้องเดินเที่ยว พอปล่อยไปแล้วดื้อครับ เอามาออกมา เร็ว ดื้อนัก มาเร็วไปหลังบ้านก่อนไป แดดส่องเลยไป มันมู่ นะอยู่นี่แหละร่มรื่น นู่น ไอ้ ดื้อสองตัว ต้องอยู่นี่ก่อน นะเขาจะทำงาน อย่าโวยวาย นานนาน ดูดูกับ เอฟ ซี ในผู้ป่วย อ่า อ่า ผู้ป่วยผู้ป่วย อย่าโวยวาย อืม อันนี้ล่ะฮะเด็กดื้อ หืมเด็กดื้อ แม่ อันทำไม ทำหน้าเศร้า หืม ทำไม อ่า <laughs> นี่ครับ ผลของการดื้อกันต่างซ้ำเนาะ ก็ต้องอยู่แบบนี้ อืมเนี่ยเนี่ยครับ นี่ครับผลลัพธ์ของเด็กดื้อ ต่างซ้ำ เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมอย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังให้ด้วยนะครับ เช้ามาอากาศดี แต่พอสายๆนิดเนี่ยครับดู เอฟ ซี คงจะ สภาพเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม